สวัสดีครับ พบกับครูออฟเฉลิมวงศ์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ ที่เราพบกัน นะ วันนี้จะแนะนำครับ เกี่ยวกับการแทง นะครับ ในเรื่องของการแทงนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ สองประเภทนั่นก็คือ แทงคอนะครับ ในระดับคอ หรือแทงในระดับเอวนะครับ การแทงในระดับคอนะครับ เราจะฝึกเบื้องต้นในลักษณะนี้ครับนะ คือการ ตั้งดาบทัดหูแบบนี้นะครับนะ แล้วเรามองนะครับให้ตรงในระดับสายตานะครับของเราเนี่ยก็คือเรากะคอคู่ต่อสู้นะครับ แล้วตอนที่เราปล่อยไปเนี่ยให้ปล่อยสุดแขน แต่ว่าเมื่อถึงเป้าหมายปุ๊บให้เราหงาย นะครับนะเป็นการฝึกแขนนะครับ นะให้ให้แข็งแรงให้ตึงนะครับ เป็นการฝึกสายตาตัวเองด้วยนะครับ ก็คือฝึกแทงให้ตรงนั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างซ้ายครับ ทัดหู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แต่ถ้าการต่อสู้จริงๆนะครับ เราจะถือดาบสองมือนะครับ หรือหลบคู่ต่อสู้ นะ พอฟันปุ๊บเราก็อาจจะรับนะฮะ หรือหลบแล้วก็แทงเข้าไปในคอเลยนะครับ แทงคอปุ๊บ นะ หรือว่าแทงในดับเอวก็ได้ครับ รับ แทง ดึงออกมา แทง ดึงออกมานะครับ แทงคอนะครับ แทงเอวนะครับ แทงเอว หรือเราอาจจะรับนะครับ แทงพร้อมกับถีบคู่ต่อสู้ด้วยก็ได้นะครับ